นะครับ วันนี้อาร์มรถเก่าสุโขทัยจะมีรถ มานำเสนอ อีกสักคันนะครับ เป็นรถยี่ห้อ ISUZU D-MAX เครื่อง 2005 Di หรือเป็นเครื่อง Direct นะครับผม เทอร์โบ ระบบเบรก ABS ตัวนี้เป็นปี 2004 ปี 04 นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เป็นไฟทั้งสองข้างเป็นไฟซีนอน กระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างมองไฟฟ้านะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง 2005 ดีเซลเทอร์โบนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารายงาน รีวิวรอบๆของ ตัวรถ Isuzu D-Max ตัวนี้เนาะ เป็นกระบะยอดนิยมอีกตัวหนึ่งครับ เป็นรถที่ ประหยัดดูแลง่าย แล้วก็ ราคาไม่มีตกเลยครับรุ่นนี้ ใครหาใช้งาน ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ผมอยู่จังหวัดสุโขทัย สามารถวิ่งมาดูมารับชมตัวจริงได้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอเมืองสุโขทัย ทางเรามีบริการจัดส่ง จะขับส่งก็ได้ หรือว่าขึ้นสไลด์ไปให้ลูกค้าก็ได้ หรือว่าลูกค้าสะดวกมาดูเองรับชมเองก็ได้นะครับ คันนี้ช่วงล่างดีครับ ช่วงล่างแน่นครับ คัสซีทั้ง2เส้น ไม่มีหักไม่มีดาม รถเหนือคัสซีสวยมากคันนี้ครับผม รถคันนี้สีสวยทั้งคัน ไม่มีแตกลายงา ไม่มีเม็ด ไม่มีตุ่มเนาะ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆรายงาน ตั้งแต่หัว เก๋ง แล้วก็ ช่วงท้ายของรถนะครับผม เนี่ยครับ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 2005 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct แล้วก็พิเศษก็คือว่ามีระบบเบรก ABS ในตัวรถคันนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับ สีสันสวยงามครับ สีสันสวยงามรอบคันเลยครับเนี่ย นะครับ สีบางๆครับผม สีสันบางๆเนี่ยครับ ประตู รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาอย่างแน่นอนครับ ไม่มีครับ อันนี้คานหน้าเดิม ฝาท้ายเดิม ไม่มีคว่ำครับ เสา A เสา B เดี๋ยวผมจะค่อยๆรายงานไปเนาะ เนี่ยครับ คัสซีสวยมากเลย เนี่ยครับ งามๆเลยครับ คัสซีคันนี้ ตุ่มเม็ดอาร์คครบทุกจุดครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็น SLX เนาะ เป็นระบบไฟฟ้าครับ SLX เป็นระบบไฟฟ้า เนี่ยครับ สวยครับ แคป นี่ครับ ก็มีริ้วรอยบ้างครับ รอยขีดข่วนขนแมวเนาะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ท้ายตูดมุม เส้นนี่ครับ ไม่มีการชนฝั่งนี้มาอย่างแน่นอน นี่ครับระบะ สวยครับ ท้ายสวย นี่ครับ ยาง 50% ครับผมขับได้อีกสักพักหนึ่งก็ น่าจะเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยฝาท้ายของเขาเนี่ยครับ ฝาท้ายเดิมแท้ครับผมเนี่ยตูด ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนครับเนี่ยครับ เนี่ยรอยเนี่ยครับ ท่านใดดู เป็นดูตามผมไปเรื่อยเนาะเนี่ยครับ เม็ดอาร์คตูดตรงกลางเนี่ยครับ เนี่ยครับ มีครับ เม็ดอาร์คเนี่ยครับฝาท้ายขวาด้านขวาเนี่ยครับ เดิมๆหมดครับไม่มีขึ้นสนิมไม่ผุครับ เนี่ยครับ ขึ้นสนิมบ้างเล็กน้อยเพราะขูดกับแม็กไลเนอร์เนาะอย่างเงี้ยครับมีบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ผุกระบะผุอะไรเงี้ยไม่มีครับ เนี่ย กันชนท้ายของแท้ครับของแท้ระบบเบรก ABS เนาะ นะครับ ฝาท้ายบางๆนะครับ กันชนท้ายแท้ครับ แท้โรงงานนี่ฮะ มาดูด้านขวาคนขับบ้างครับเนี่ยครับ สีสันสวยงาม เนี่ยครับบางๆเราใช้ดีดบางๆเนี่ยครับ นะ บางๆภายในสะอาดสะอ้านครับภายในสะอาด เบาะเดิมแท้ครับเบาะไม่มีทรุดเนาะ นี่ครับ เบาะไม่มีทรุดเบาะเดิมแท้ครับเบาะแท้โรงงานครับ นี่ครับลายแท้ประตูซ้าย กำมะหยี่แท้ขวากำมะหยี่ของแท้นะครับ เป็นระบบเบรก ABS ครับดูเปิดนี่ครับบิด ตา ABS จะขึ้นนะครับ นะฮะ กระจกขวาขึ้นลงอัตโนมัติปกติได้ กระจกด้านซ้ายขึ้นลงครับ ขึ้นลงปกติ เนี่ยครับ ภายในของเขาเนี่ยฮะ เบาะ ห้องเก๋งห้องโดยสารคอนโซลไม่แตกไม่หัก นี่ครับแอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยครับเป็นไฟซีนอนด้วยนะครับผม นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆประตูไม่เปลี่ยนนี่ครับเม็ดอาร์ค นี่ครับรอยเมจิสีแดงอีซูจะเป็นสีแดงนะครับ เดิมแท้นี่ครับ แน่นหมดเลยเห็นไหมนี่ เม็ดอาร์คครับเสา A นี่ครับเสา A เสา A แล้วก็มาตรงเสา B เนี่ยครับเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับ ครับ ไม่มีการโป๊หนา ไม่มีการโป๊ชนรอยชนมาอย่างแน่นอนเนี่ยครับบางๆคัสซี่ดูคัสซี่เนี่ยครับ เงา เลขคัสซี่เนี่ยครับไม่มีการตอก เนี่ยครับ เนี่ยใครสนใจนะครับใครสนใจสอบถามได้นะครับผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้โพสต์เนาะ เพื่อนๆสนใจสอบถามได้เลยนะครับผม ใครสนใจหาใช้งานนะครับคันนี้อยู่ที่ราคา 189,000 บาทรถอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผม มีบริการจัดส่งนะครับตัวนี้ คันนี้ครับเป็นเครื่อง 2005 Direct นี่ครับ เป็นไฟซีนอนซ้ายขวา นี่ครับผม ก็ ขอบคุณ สำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม